ใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาที รุกคุณตาไปสามครั้ง รุก รุก แถมยังพูดเย้ยหยันว่า Trick or treat คนดูอดไม่ได้ที่จะอุทานเรียกเขาว่า จอมเขมือบน้อย ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือก้อนหินขวางทางที่แข็งแกร่งที่สุดบนเส้นทางสู่ความเป็นราชาของจอช วันนั้น โจนาธานและครูของเขาเดินเข้ามาในสโมสรของบรูซ แม้จะบอกว่าต้องการให้ศิษย์ของตนเข้าร่วม แต่พอได้รับใบสมัคร เขากลับโยนทิ้งลงบนโต๊ะ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการยั่วยุที่วางแผนมานาน จอชเองก็รู้สึกถึงแรงกดดันเป็นครั้งแรก เมื่อกลับถึงบ้าน เขาลองถามพ่ออย่างระมัดระวังว่าไม่อยากเข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดสัปดาห์ พ่อถามว่าทำไม จอชจึงเปิดเผยความรู้สึกในใจ ถ้าผมได้แชมป์ทุกคนก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เพราะผมมีคะแนนจัดอันดับสูงสุด แต่ถ้าผมแพ้ล่ะ จะทำยังไง พ่อรีบบอกว่า ลูกไม่มีทางแพ้หรอก แล้วถ้าผมแพ้ล่ะ ลูกไม่มีทางแพ้ ผมกลัวว่าผมอาจจะแพ้ จอช
Josh.
พวกเขา